พุกาม อาณาจักรแห่งแรกในประวัติศาสตร์ของพม่า อาณาจักรแห่งนี้เคยรุ่งโรจน์เมื่อพันปีก่อน ท่ามกลางซากปรักหักพังของเจดีย์หลายพันองค์ ที่ยืนหยัดสะท้อนความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ยิ่งเราสำรวจลึกลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งสัมผัสถึงชีวิตชีวา และความศรัทธาของผู้คนที่ไม่เลือนหาย ความยิ่งใหญ่ของเจดีย์หลายพันองค์ ไม่ได้ปรากฏแก่สายตาเราเท่านั้น พุกามได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก พุกามในอดีต เคยมีเจดีย์มากถึง ห้าพัน องค์ เจดีย์ทั้งหมดสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของชาวพุกามที่เชื่อว่าเจดีย์คือสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่หลังจากผ่านสงครามและแผ่นดินไหวมากว่าพันปี จึงหลงเหลือเจดีย์อยู่ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบ องค์ และฐานเจดีย์ราว หนึ่งพันแปดร้อย แห่ง ทิ้งร่องรอยความตระการตาไว้ให้เราได้เห็น เมื่อไม่กี่ปีก่อนเรายังคงจดจำข่าวแผ่นดินไหวในพม่าที่สร้างความเสียหายครั้งใหญ่แก่พุกามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดเกือบ สี่ร้อย แห่งได้รับความเสียหาย กรมโบราณคดีแห่งพุกามจึงเข้าไปบูรณะโดยได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญยูเนสโก พุกามตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมัณฑะเลย์ ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร หรือทางตอนเหนือของย่างกุ้ง ห่างออกไปประมาณ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศแห้งแล้งคล้ายทะเลทราย เนื่องจากมีเทือกเขาบังมรสุมทำให้มีฝนตกน้อย จึงไม่แปลกใจที่เราจะเจอทั้งฝุ่นดินแดง อากาศร้อนแห้งตอนกลางวันแต่หนาวตอนกลางคืน และพืชพันธุ์บางชนิดในทะเลทรายเช่นกระบองเพชร ชาวพุกามมีวิถีชีวิตแบบชนบท ชาวบ้านยังคงใช้วัวลากเกวียนและไถนาทำไร่ โดยพวกเขาจะปลูกถั่วเป็นหลัก ผลผลิตขึ้นชื่อของพุกามคือน้ำมันถั่ว นอกจากนี้ก็มีการทำน้ำตาลจากต้นตาล และมีอาชีพเลี้ยงแพะบางหมู่บ้านไม่มีน้ำประปาเข้าถึง ทางรัฐบาลจึงขุดบ่อน้ำบาดาลให้ชาวบ้านไว้กินไว้ใช้ วัฒนธรรมของคนพม่าจะมาไหว้พระสวดมนต์ที่วัดเป็นประจำ ทุกวัดที่เราไปมักเจอคนพม่ามากกว่านักท่องเที่ยวเสียอีก ทุกวัดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่เคยร้างผู้คน เพราะมีชาวบ้านมากราบไหว้สังเกตได้จากดอกไม้ถวายพระที่สดเสมอ รวมถึงมีการบูรณะซ่อมแซมวัดอยู่เรื่อยๆ ชาวพุกามยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด และจะไม่แต่งงานกับคนเชื้อชาติหรือศาสนาอื่น วัดทุกที่ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไป ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ควรปฏิบัติตาม เพราะชาวพม่าเชื่อว่าทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนเท่าเทียมกัน ดังนั้นเมื่อเราไปเที่ยวบ้านเมืองเขาก็ควรแสดงความเคารพต่อความเชื่อประเพณีของเขาด้วย ผู้คนที่นี่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม ผู้ชายนุ่งสโรง ผู้หญิงนุ่งซิ่น ปะแป้งทานาคาบนแก้ม ไปวัดก็แต่งตัวเรียบร้อย นุ่งผ้าลายดอกเข้าชุดสีสันสวยงาม บางคนก็เทินข้าวของไว้บนศีรษะ สถาปัตยกรรมของพุกามอันน่าทึ่ง ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะมอญและอินเดีย ช่างพม่าเก่งในการก่อสร้างขนาดใหญ่ โครงสร้างพระวิหารจะมีแกนสี่เหลี่ยมทึบตรงกลางเพื่อรับน้ำหนัก จึงสามารถขยายขนาดให้กว้างออกไป มีระเบียง และเจาะช่องทางเดินสู่แกนกลางทั้งสี่ด้าน ทุกช่องจะนำไปสู่ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ทิศ ต่างจากโครงสร้างของขอมที่ใช้ผนังรับน้ำหนัก สถาปัตยกรรมพุกามยังเป็นต้นแบบให้สุโขทัยที่เกิดราชธานีขึ้นภายหลังอีกด้วย เอกลักษณ์อีกอย่างของสถาปัตยกรรมพม่าคือ การใช้อิฐในการก่อสร้าง ส่วนของขอมนั้นจะใช้หิน โดยอิฐพม่าจะมีขนาดใหญ่เรียงกันสนิทจนแทบไม่เห็นรอยต่อ เนื่องจากช่างจะขัดอิฐให้เรียบก่อนนำมาประกบกัน นอกจากนี้สภาพจิตรกรรมเก่าแก่บนผนัง และงานแกะสลักหินของพม่าก็ประณีตสวยงามไม่แพ้ที่อื่น ทุกวัดในพุกามเราจะพบการประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ทิศได้แก่ เหนือใต้ออกตก ชาวพุกามเชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในชาติภพต่างๆ วัดที่ถือเป็นไฮไลท์ของพุกามคือวัดอนันดาหรืออนันทวิหาร ได้ชื่อว่าเป็นเพชรน้ำเอกของพุทธศิลป์สกุลช่างพุกาม ตัววิหารมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่โต มีมุกยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ ตัวเจดีย์เป็นสีขาว ส่วนยอดพระปรางรัฐบาลได้ทาสีใหม่เป็นสีทองเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องในงานสมโภชครบรอบ เก้าร้อย ปี ความน่าชื่นชมของวัดอนันดาคือ เจดีย์ที่เราเห็นนั้นเป็นเจดีย์องค์ใหม่ ที่ได้รับการปฏิสังขรณ์แทนองค์เดิมที่พังทลายลงมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่รูปแบบทางสถาปัตยกรรมและเทคนิคการก่อสร้างถอดแบบเดิมมาได้อย่างถูกหลักและงดงามไร้ที่ติ ซุ้มประตูและหน้าต่างเป็นประตูโค้งประดับครีบสูงตามแบบศิลปะพุกาม ซึ่งแพร่หลายในอาณาจักรสุโขทัยหรือมีชื่อเรียกที่เราคุ้นหูว่าซุ้มฝักเพกา ภายในลักษณะเป็นอุโมงค์เดินเชื่อมถึงกันได้ โดยช่างจะเรียงอิฐแบบโค้งเพื่อถ่ายเทน้ำหนัก หรือที่เรียกว่าอาร์ค ซึ่งถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สามพัน ถึง สี่พัน ปีก่อนในดินแดนเมโสโปเตเมีย แล้วจึงแผ่ขยายมายังอินเดียและพม่า นอกจากความแข็งแรงสง่างาม ความละเอียดละออก็ถูกสอดแทรกเอาไว้อย่างลงตัวเช่น งานแกะสลักสัตว์ในเทพนิยาย ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ ถัดมาเป็นเจดีย์ฉัตรตั้งหรือเจดีย์ติโลมินโล ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ตำนานมีอยู่ว่าพระเจ้านรปฏิซีตู ทรงจะตั้งรัชทายาทสืบราชบัลลังก์แต่ทรงมีราชบุตรหลายพระองค์และไม่อาจตั้งราชบุตรในอัครมเหสีได้ทันที เพราะทรงเคยรับปากพระชายาองค์หนึ่ง ซึ่งคอยบริวารพระองค์ขณะประชวรว่า จะทรงพิจารณาราชบุตรจากชายาคนนี้ให้ขึ้นครองราชย์ด้วย จึงตัดสินพระทัยเรียกราชบุตรทั้งห้าพระองค์มา แล้วตั้งฉัตรอันเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ไว้ตรงกลาง หากฉัตรล้มลงแล้วปลายฉัตรชี้ไปที่ราชบุตรองค์ใด ก็จะทรงแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ ปรากฏว่าปลายฉัตรชี้ไปที่พระเจ้าชัยสิงห์หรือพระเจ้านาตองมยา ซึ่งเป็นราชบุตรของชายาที่บริบาลพระเจ้านรปฏิซีตู ชาวพม่าจึงเรียกพระเจ้านาตองมยาว่ากษัตริย์ฉัตรตั้ง เมื่อพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์จึงสร้างเจดีย์ขึ้นเป็นอนุสรณ์บริเวณที่พระราชบิดาตั้งฉัตรเสี่ยงทายนั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องราวที่ฟังแล้วต้องอึ้งคือตำนานของเจดีย์ธรรมยังจี หรือธรรมเจดีย์ที่แปลว่าแสงสว่างแห่งธรรม เรื่องราวเริ่มต้นจากพระเจ้านาราสุ ผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าอรองสินธุปลงพระชนพระบิดาและพระเชษฐาของตัวเอง เพื่อแย่งชิงพระราชบัลลังก์บางข้อสันนิษฐานว่าพระเจ้านาราสุทรงสร้างเจดีย์แห่งนี้ให้สวยที่สุดใหญ่ที่สุดและแข็งแรงที่สุดในพุกาม เพื่อไถ่บาปที่ฆ่าพระบิดาของตนเอง แต่ก็มีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่า ทรงสร้างเพื่อแสดงถึงอำนาจความยิ่งใหญ่ แต่ความโหดร้ายทารุณของพระเจ้านรสุ จึงทำให้ประชาชนไม่เกิดความศรัทธา ที่จะมาร่วมสร้างเจดีย์พระองค์จึงต้องเกณฑ์แรงงานมาด้วยวิธีกดขี่ข่มเหง อย่างอิฐที่ต้องเรียงกันแน่นจนไม่สามารถสอดเข็มเข้าไปได้ มิเช่นนั้นช่างก็จะถูกตัดมือ พระเจ้านรสุทรงขึ้นครองราชย์เพียงสี่ปีก็ถูกลอบปลงพระชน แต่แม้ว่าจะจริงหรือไม่เจดีย์ธรรมยังจีก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่ และความชำนาญของช่างในสมัยนั้น ที่สามารถเรียงอิฐได้แนบสนิทแทบไม่มีรอยต่อ จึงถือได้ว่าอาณาจักรพุกาม เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในด้านสถาปัตยกรรมอีกแห่งหนึ่งของโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ